จับตาชะตากรรมทักษิณมีคดีงอกบวกจำคุกเพิ่ม เพื่อไทยแค่ชะลอสสไหลออก นายจตุพรพรหมพันธ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live รายการประเทศไทยต้องมาก่อน เมื่อ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยประเมินสถานการณ์รัฐบาล นายอนุทินชาญวีรกูลนายก ว่าในช่วง สี่ เดือนตามสัญญายุบสภานั้น รัฐบาลสุ่มเสี่ยงเผชิญกับปัญหามากมาย โดยประชาชนต้องรอความหวังด้วยความวังเวงอีกทั้งเชื่อว่านายอนุทินจะรักษาสัญญา สี่ เดือนยุบสภา เพื่อซื้ออนาคตการเมืองช่วงการเลือกตั้งครั้งใหม่ แต่ถ้าการเมืองชุลมุนจากหลายปัจจัย โดยเฉพาะปัญหาคุณสมบัติรัฐมนตรีบางคน และความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาที่ต้องตัดสินใจ ระหว่างการเปิดด่านเพื่อประคองเศรษฐกิจกับปกป้องความมั่นคงของประเทศนอกจากนี้การทำโครงการแลนบริดจ์ต้องไม่ให้เช่าแถมที่ดิน สามแสน ไร่ รวมทั้งท่าทีจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กับ สี่สิบสี่ หรือไม่ โดยการบริหารจัดการความสุ่มเสี่ยงเหล่านี้ล้วนกดดันรัฐบาลช่วง สี่ เดือน ดังนั้นโอกาสจะยุบสภาก่อนถึง สี่ เดือนย่อมเป็นไปได้เช่นกันอย่างไรก็ตาม ช่วง สี่ เดือนการบริหารประเทศนั้น นายอนุทินต้องใช้ความระมัดระวังสูงสุดในการควบคุมครม.ให้หลุดรอดจากความเสี่ยงทางการเมือง ซึ่งฝ่ายค้านทั้งพรรคประชาชนและเพื่อไทยจ้องตรวจสอบอย่างเข้มข้นทุกขณะสิ่งสำคัญที่สุดคือการพลิกฟื้นเศรษฐกิจให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตดีขึ้น มีเครื่องอุปโภคสาธารณูปโภคให้เป็นจริง และสอดคล้องกับการดำรงชีวิต อีกทั้งต้องรื้อในสิ่งที่รัฐไม่ควรจ่าย ซึ่งมีจำนวนมาก รัฐบาลต้องควรกระทำ เพราะเป็นเงินประชาชนต้องจ่าย นายจตุพรกล่าวส่วนทักษิณใช้ชีวิตในคุกคลองเปรมนั้น นายจตุพรกล่าวว่าการออกแบบชีวิตให้อยู่ในคุกเป็นสิ่งจำเป็น โดยกินง่าย กินน้อย นอนให้หลับ เพื่อให้ระบบภายในร่างกายดี ไม่มีปัญหารบกวน ขณะที่การเลี้ยงนักโทษย่อมทำได้ หากเรือนจำอนุญาต ซึ่งเคยมีและเกิดขึ้นเป็นปกติ หรือในเทศกาลต่างๆอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม คำวินิจฉัยของศาลฎีกานักการเมืองนั้น นอกจากให้ทักษิณต้องกลับมาติดคุกหนึ่งปีแล้ว อาจจะมีคดีเพิ่มขึ้นอีก เพราะเมื่อยังไม่เคยติดคุกสักวันเดียว ก็ไม่สามารถยื่นถวายฎีกาอภัยโทษได้ ดังนั้นฎีกาลดโทษอาจเป็นโมฆะได้ อีกอย่างคำวินิจฉัยของศาลฎีการะบุทักษิณเสมือนหนึ่งเป็นตัวการนั้น ปปช.ก็ต้องดำเนินคดีร่วมกับเจ้าหน้าที่ โดยในสำนวนแรกมีเจ้าหน้าที่ สิบสอง คนถูกสอบสวนความผิดและอาจขยายเพิ่มอีกกว่า ยี่สิบ คน ซึ่งเป็นโทษและชะตากรรมที่งอกออกมาใหม่นายจตุพรกล่าวถึงคุณหญิงพจมานดามาพงศ์อดีตภรรยาทักษิณเข้าพรรคเพื่อไทยและบอกให้สสสู้สู้ว่าโดยปกติแล้วคุณหญิงเป็นคนระมัดระวังตัวแม้คนในพรรคเพื่อไทยยำเกรงมากแต่ในสถานการณ์ทักษิณติดคุกยังเป็นเพียงจุดเริ่มการกำหนดท่าทีเท่านั้นอาจมาสกัดสสจะออกจากพรรคซึ่งไม่มีใครทำได้ ส่วนเวลาข้างหน้าโดยเฉพาะช่วงสี่เดือนนี้ทักษิณและเพื่อไทยต้องตัดสินใจกันอีกหลายรอบอีกทั้งกล่าวว่าแม้พรรคเพื่อไทยเป็นอาวุธชิ้นเดียวให้กลับมาสู่อำนาจได้แต่ต้องพิจารณาสถานการณ์ของทักษิณถัดจากนี้ไปมาประกอบด้วยถ้าการถวายฎีกาเป็นโมฆะจะถูกติดคุกเป็นแปดปีหรือไม่และจะถูกคดีเพิ่มในการพักโรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่อย่างไรดังนั้นในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปเชื่อว่าเขาคงจะคิดตัดสินใจกันทีละตอนโดยเฉพาะการตัดสินใจออกแบบสู้ในสนามเลือกตั้งและสกัดสสออกจากพรรคส่วนอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรอดีตนายกหาเสียงในสนามเลือกตั้งว่าคงเหนื่อยกับปัญหาช่วงเป็นนายกแม้ขณะนี้ยังเป็นหัวหน้าพรรคและลงสมัครสสได้แต่ถ้าเข้าสู่เขตเลือกตั้งหัวหน้าพรรคจะมีบทบาทสำคัญสิ่งสำคัญเมื่อหัวหน้าพรรคมีปัญหาต่างๆนั้นการไปหาเสียงจะเพิ่มคะแนนหรือตัดคะแนนเสียงนายจตุพรกล่าว